ผมชื่อโอมศรัณย์ เลิศหิรัญวงศ์นะครับ จบมาจาก คณะวิศวกรรมไฟฟ้ารุ่นที่ 87นะฮะรหัส
อ๋อรุ่น 87ค่ะ
46 ครับผมก็เรียนจบมาเนี่ยก็ไปทำ
ค่ะ
ก็ตอนแรกก็พยายามจะหาว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับสาขาวิศวะแต่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเริ่มชอบเรื่องการเงิน
อืม อ๋อ
นะฮะก็เลยแบบว่า
เรียนวิศวะไฟฟ้าแต่ไม่ชอบการเงินซะละ
ใช่ แล้วก็คือตอนนั้นเนี่ยกระแสของเรื่องของตัว financial engineering เริ่มมา
อ่า
ครับผมก็เลยไป ดูว่าเขา require อะไรบ้างปรากฏว่าเขารับแต่เด็กที่เป็นวิศวะ
อ๋อ
เพราะว่าต้องใช้พื้นฐานของ calculus เอ่ย
อ๋อ
ด้าน โปรแกรม
อ๋อ
โมเดลต่างๆเนี่ยสูง
ใช่
ก็เลย
ติกด้วยค่ะ
ไปเรียนต่อทางด้าน financial engineering ที่โคลัมเบียที่อเมริกา
โคลัมเบีย ค่ะ
ครับผมแล้วก็กลับมา ใช้ทุนก็คือรับทุนของแบงก์ชาติ
อ๋อรับทุนแบงค์ชาติไปก็เลยกลับมาใช้ทุน
ใช่ครับแล้วก็กลับมาใช้ทุนที่แบงก์ชาติ
ค่ะ
3 ปี ตอนนี้อยู่ที่แบงก์ชาตินะครับทำงานอยู่ที่ฝ่ายบริหารความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
องค์กรนะครับ อยู่แผนก ฝ่ายบริหารความเสี่ยงทางการเงิน ครับผมดูแลเรื่องของความเสี่ยงของเงินสำรองทางการ ผมเชื่อว่าตัววิชาการเนี่ย
อืม
มันพัฒนาได้เรื่อยๆ ไม่หยุด
อ่า
แต่ soft skill เรื่องของการทำกิจกรรมเนี่ยมันต้องติดตัวมา
ใช่อืม
ถ้าเราไม่มีตัวนี้เนี่ยผมว่ามันลำบากกว่าวิชาการ
อ่า
วิชาการเนี่ยเราอ่านหนังสือได้ ต่อให้เราอ่านหนังสือวันนี้เนี่ยไม่อ่านอีกสัก
ใช่
2 ปีเนี่ยก็อาจจะตกลุกยุคไปแล้ว
อ่า
แต่ตรงนี้เนี่ยไอ้ตัว soft skill เนี่ยมันติดตัวเราไปตลอด
ติดตัวตลอด
แล้วมันก็จะทำให้เรา
ทำให้เราสามารถเข้ากับสังคมได้
ถูกใช่ฮะ คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบคิดว่ากิจกรรมเนี่ยสำคัญกับแค่เรซูเม่
ใช่
แค่โปรไฟล์ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่
อ่า ใช่
จริงๆ คือกิจกรรมเนี่ยมันทำให้ องค์ประกอบของเราภายในเนี่ยมันครบ
อ่า ครบถ้วนอ่า
วิชาการแล้วก็ตัว humanity
อ่าที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้นะ
เข้าสังคมใช่ถูกใช่ฮะคือผมเองเนี่ยเรียนด้าน financial engineering ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำได้หลายอย่าง
อ่าอ่าโอเค อืม
ในส่วนของบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะแตกได้หลายอย่างนะฮะ
อืมใช่
อย่างแรกคือ ยกตัวอย่างเช่น operational risk
อืม
เช่นความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยคือหมายความว่าเกิดน้ำท่วมขึ้นมาฉับพลันทำยังไงมีแผนสำรองไหม
อืม อืม
บริหารความเสี่ยงทางการเงิน ก็คือผมที่ทำอยู่คือหมายความว่าเออเราจะลงทุนโดยพอร์ตยังไง
อ่า ลงทุนเท่าไหร่อ่าเท่าไหร่แล้วจะได้คืนไหมแล้วจะเสียศูนย์หมดไหม
ถูกต้องใช่ฮะ ได้คืนไหม ใช่แล้วเราก็ต้องคำนวณด้วยว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เราต้องวาง
อ่า
benchmark ว่าแบบว่าตรงนี้เนี่ยสัดส่วนการลงทุนในประเทศต่างๆ
อ่า
เป็นยังไงเรามองตรงไหนเสี่ยงไม่เสี่ยง
อืม
ถามว่ามันสำคัญไหม มันต้องสำคัญ
สำคัญมาก
มันสำคัญมากมันเหมือนกับ
อืม
ขับรถไม่มีไฟแดง
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่มีไฟแดงเนี่ยมันก็จะ ชนกันมั่วไปหมดแต่ถามว่าถ้าไฟแดงทุกแยกเยอะเกินไปเนี่ยรถก็ติด
อืม อืม อืม
มันก็คือต้องเป็นการที่เราคิดว่าเท่าไหร่ถึงพอ
เท่าไหร่ถึงเออ
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ควรจะพัฒนาเลยคือเลิกลอกการบ้านกัน
อ่าอ่า
คือเด็กเนี่ย
<laughs> เลิกลอกการบ้าน
ใช่ควรจะพยายามทำเองศึกษาหาความรู้เองเพราะผมดูแล้วเนี่ยไปลองเรียนที่อเมริกากับเรียนที่นี่หรืออะไรต่างๆสิ่งที่ต่างกันมากเลยคือเด็ก
อ่า อ่า ต่างกันใช่เด็กเราลอกจังเลย
ผมดูว่าวิชาการเนี่ยวิชาการหรือเนื้อหาต่างๆเนี่ยไม่ต่างกัน
อืม
แต่สิ่งที่ต่างคือคนเนี่ยมันแสวงหาความรู้
อืม
ผมว่าที่เนี่ยความรู้ครบทุกอย่างครบอาจารย์เก่ง
อืม
พร้อมหมดแล้ว
อืม
ขาดแต่เด็กที่ต้องขวนขวายด้วยตัวเอง
อืม
อย่าคิดว่าเข้ามาแล้วสบาย
อืม
มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น จริงๆตอนนี้ผมเองก็คิดว่าเราค่อนข้างที่จะดีอยู่ในสถานะที่ดีมาก
เราดีแล้วอยู่ในค่อนข้างดีโอเค
นะครับถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกเนี่ยก็
อ่า
ต้องช่วยกันทุกฝ่าย
อ่าอ่าช่วยกัน
ครับ ผมมองเห็นว่าอีก100 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีศิษย์เก่า
อืม อืม
ของเราเนี่ยเยอะมาก
อืม
เพราะจริงๆในวิศวะรับเด็กมามากกว่าโคลัมเบียมากกว่าอยู่ดังๆเยอะเรารับมาปีละ900กว่าคนที่นั่นเขารับแค่ 100 200ถ้าอาลัมไนทุกคนเราช่วยเหลือกันอีก100
ใช่เกือบ 1,000 อ่า
ปีเราจะมี900คูณ100 90,000
อ่า 90,000 คนอืม
90,000 คน
ตอนนี้เราก็มีประมาณ90,000นะ
ถูกไหมฮะทั่วประเทศ
อ่า
ช่วยเหลือการพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะจะไม่ใช่อยู่แค่นี้แต่จะกระจายไปทุกที่น้องๆทุกคนนะครับน้องใหม่ที่เข้ามาเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็เก็บตวงความรู้จากที่นี่ไปนะฮะแล้วจบไปเนี่ยเป็นคนดีช่วยพัฒนาแล้วก็กลับมาที่คณะ
อ่า
ครับผม